สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับ เรื่อง Selenium นะคะ Software Testing Framework ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จัก Selenium กันเบื้องต้นก่อนนะคะ Selenium คืออะไรนะคะ ก็คือ Software Testing Tool ประเภทหนึ่งนะคะ ที่นำมาใช้สำหรับทดสอบเว็บเบราว์เซอร์ สามารถที่จะสั่งรันซ้ำไปซ้ำมาได้ค่ะ อีกทั้ง Selenium ยังเป็น Open Source นะคะทำให้ นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะ Customize นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของ Web Driver ได้ตามต้องการค่ะ โดยการทำงานของตัว Selenium เนี่ยก็จะมีรูปแบบเดียวกันกับพวกโปรแกรม Auto Mouse แล้วก็ Auto Keyboard นะคะ ค่ะ แล้วก็เครื่องมือของ Selenium นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ เครื่องมือด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือ Selenium WebDriver นะคะ แล้วก็ สอง Selenium IDE ค่ะ แล้วก็ สาม Selenium อาร์ ซี นะคะ สี่ Selenium Grid ค่ะ อ่า Selenium WebDriver นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวหลักที่ใช้ในการทำ test case นะคะ เรียกใช้เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็จะมีการใช้งานเนี่ย สามารถใช้งานได้เหมือนกับที่ ผู้ใช้เบราว์เซอร์ ใช้งานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนของ IDE นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมของ Firefox ค่ะ แล้วก็ เป็นส่วนขยายของ Chrome นะคะ ตัวนี้นะคะก็สำหรับอัดสคริปต์แล้วก็แปลงเป็น Java เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำ Web Driver ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ Selenium อาร์ ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือสำสำหรับ รีโมท ไปยังเครื่องอื่นนะคะ เพื่อทำการรัน Web Driver บนเครื่องนั้นๆได้ค่ะ เหมือนไปใช้ทรัพยากรของเครื่องนั้นๆค่ะ แล้วก็ตัว Selenium Grid นะคะ อันนี้ก็จะใช้เพื่อทำการทดสอบบนเครื่องต่างๆ บนเบราว์เซอร์ที่ต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะทำในรูปแบบขนานนะคะ ซึ่ง Selenium เนี่ยสามารถที่จะพัฒนา นะคะได้หลายภาษานะคะ รองรับการพัฒนาแบบหลายภาษา ซึ่ง จะมีภาษา Java นะคะ Python Ruby แล้วก็ C Sharp นะคะ มี JavaScript พี เอช พี แล้วก็ Perl นะคะ ส่วน การรันนะคะบนเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็จะมี เว็บเบราว์เซอร์ ต่างๆนะคะที่ทำงาน รัน โดยใช้ Selenium ได้ก็จะมีตัว Google Chrome นะคะ Firefox Safari Opera แล้วก็ Internet Explorer นะคะ ส่วนระบบปฏิบัติการนะคะก็จะมี Windows macOS Linux Solaris นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนอกจากการใช้งานร่วมกันบน พี ซี แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานบน อุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Android หรือ iOS นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่าง การเขียนโค้ด ของตัว Selenium แบบอย่างง่ายนะคะ ก็จะมีการ import WebDriver นะคะ ส่วน ก่อนที่เราจะทำงานอ่ะก่อนที่เราที่ก่อนที่เราจะใช้ตัว Selenium นะคะ ก็จะต้องมีการติดตั้งตัว Selenium ก่อนค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะก็จะเป็นการ เรียก import WebDriver นะคะ แล้วก็มีการ ใช้ Firefox ในการรันนะคะ แล้วก็มีการเซตตัว หน้าต่างเวลารันนะคะ ตัว Windows อ่าตัว Firefox ให้มันมีขนาดเท่าไหนเท่าไหน อันนี้ก็จะสามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็มีการ test บน เว็บ mindphp dot com นะคะ ค่ะ ก็ตัวอย่างนะคะ อันนี้จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการ test บนเว็บของ Mindphp นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะขึ้นแถบสีนี้แสดงให้เห็นว่ามันกำลัง test ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ อ่าสำหรับตัว Selenium นะคะ สามารถที่จะ นักพัฒนาสามารถที่จะตั้งเงื่อนไขในการทำงานในการ test ได้นะคะ โดยสามารถระบุ ค่า ไอ ดี หรือว่า name นะคะ ของ การเรียกใช้ selector ได้ค่ะ สามารถระบุค่า ไอ ดี หรือค่า class ค่า name ต่างๆ ได้นะคะ ถ้าต้องการให้มันคลิกไปตาม ปุ่มนั้นๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของนักพัฒนาค่ะ ว่าต้องการให้มัน test ในรูปแบบไหน นะคะ ค่ะ แล้วก็การเลือกใช้ Selenium นะคะ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง WebDriver กับตัว ไอ ดี อี นะคะ เพราะว่าตัว อาร์ ซี และตัว Grid อันนั้นจะเป็นในรูปแบบของส่วนเสริมของการใช้ Selenium มากกว่านะคะ ซึ่งถ้าหากว่า เราต้องการ test นะคะ เว็บที่มันมีแบบ Business Logic ที่ซับซ้อนนะคะ มีการใช้สคริปต์บนหน้าเพจเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ตัว Selenium WebDriver นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า หน้าเว็บเนี่ยมันไม่มีความซับซ้อน อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัว Selenium IDE นะคะ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับหน้าเว็บที่ไม่มีความซับซ้อน จะเป็นในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล ง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับ test กรณีทดสอบอพวกชุดทดสอบที่ง่ายๆค่ะ ไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วก็จุดเด่นของ Selenium นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Freeware Open Source นะคะ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้ฟรี มีการอัปเดตบ่อยครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้งานได้อย่างประสิทธิภาพค่ะ ตัว Selenium เองเนี่ยยังสนับสนุนหลากหลายภาษา ซึ่งนักพัฒนาเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกภาษาใดก็ได้ที่ต้องการนะคะ ตามความถนัดของนักพัฒนาเลยนะคะ แล้วก็ความง่ายในการกำหนดกรอบนะคะ อันนี้ Selenium จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่กำหนดเงื่อนไขในการสร้างเงื่อนไขของการทดสอบนะคะ อันนี้นักพัฒนาก็สามารถที่จะเขียนการทดสอบที่กำหนดเองได้ตามความต้องการของงานได้เลยค่ะ แล้วก็ Selenium เองเนี่ยก็ยังรองรับหลายเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เมื่อเขียนแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการบนเบราว์เซอร์ใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับนักพัฒนาเลือกไว้นะคะ แล้วก็ Selenium สนับสนุนหลายแพลตฟอร์มนะคะ สามารถใช้ได้ในหลายแพลตฟอร์ม การทดสอบก็ยังสามารถทำได้บนอุปกรณ์เคลื่อนที่ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้แบบทั้งขนานแล้วก็แบบกระจายนะคะ อันนี้ก็การใช้ Selenium เนี่ยก็จะช่วยให้ทำงานหลายอย่างได้นะคะ อย่างการทดสอบ Selenium เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้โดยการย่อหน้าย่อหน้าต่างเบราว์เซอร์ในขณะที่กำลังใช้งานโปรแกรมอื่นอยู่ได้ค่ะ แล้วก็ข้อจำกัดของตัว Selenium WebDriver นะคะ ก็สำหรับแอปพลิเคชัน Desktop เนี่ย Selenium นะคะ ก็ไม่สามารถทำให้แอปพลิเคชันบน Desktop หรือ Windows เนี่ยเป็นอัตโนมัติได้นะคะอ่าแล้วก็ปฏิสัมพันธ์แบบ local นะคะ ในกรณีที่เบราว์เซอร์จำเป็นต้องโต้ตอบกับระบบภายในนะคะ ก็ยังจำเป็นต้องใช้เครื่องมือของบุคคลที่ สาม อยู่ค่ะ แล้วก็ Pop-up ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ อันนี้เนี่ย Selenium จะไม่สามารถจัดการกับกับ Pop-up ที่สร้างโดยระบบปฏิบัติการได้นะคะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือของบุคคลที่ สาม อย่าง AutoIt นะคะ เพื่อจัดการกับ Pop-up ที่ใช้ Windows ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจัดการ Captcha นะคะ ก็ไม่สามารถจัดการได้โดยใช้ Selenium ค่ะ ค่ะก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำตัว Selenium เบื้องต้นให้ได้รู้จักกันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ